สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสาย รถแบคโฮครับสายจก นะครับวันนี้พามารีวิว SK 120 นะครับ Mark T -3 -1 มั้งเขาเรียก Mark T เนาะ120-1แต่ชื่อมัน Mark T นะรุ่น3-1อะไรประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับ คันนี้ ขายครับ เป็นรถลูกค้าที่ผมพาไปซื้อที่จังหวัดยโสนะครับทีนี้เขาก็มาขายคืน นะครับเนื่องจากว่าไปไม่ไหวครับ ขายหมดเลยรถดำรถอะไรขายหมดเลย นะครับ สู้พิษเศรษฐกิจไม่ไหวสู้น้ำมันไม่ไหวครับ หาคนมารับช่วงต่อครับทีนี้ ก็รถคันนี้ก็เป็นรถ ซีเรียนสูงนะหน้าจอต่ำครับตัวนี้ ระบบแอร์ นะครับ มีหมดนะครับแอร์ สายระยงระยางนี่ไม่ใช่งูเหลือมนั่นนี่แอร์ครับแอร์ เดี๋ยวจะทำงานให้ดูครับ เดี๋ยวดูรีวิวสภาพก่อน นะครับตัวเดินเดิมครับไฮดาร์ sprocket ก็เหลือเยอะครับ ข้างบนแปลงเป็น roller ครับ จาก carrier ก็แปลงเป็น roller ครับดีเลยครับทีนี้ ไม่มีปัญหาเรื่อง carrier ไม่หมุนครับ ล้อนำก็ยังใหม่อยู่ครับโซ่ก็น่าจะได้อีกหนึ่งฤดูครับ เปิดประตูก่อน ประตูต้องหมุนอย่างนี้นะ ประตู นี่พอมันเป็นตัวล็อกอยู่อย่างนี้ครับ นี่หน้าหม้อน้ำ ไม่มีตัวปรับ control ครับ ฝากระโปรงหลังก็อย่างที่เห็นครับถอดไปถอดมาก็มาสภาพนี้เลย ผมว่าหลายคนเห็นรีวิวแล้วนะครับรถคันนี้ ผมเคยรีวิวตอนนั้นยังไม่ล้างตอนนี้ล้างแล้วครับตอนนี้ ปั๊มใหม่ครับ ปั๊มวางมาใหม่เลย นะครับแห้งกริบนะครับ พาไปดูแพ control ข้างบนนะ ราคา580,000ครับ ถ้าจะส่งก็ บวกนะครับหาเทรลเลอร์มาเอาเลยครับ มีแอร์พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะทำงานให้ดู นี่ครับ ตัวเดินก็ยังเป็นไฮดัสนะครับ ตัวเดินเดิมครับ เอาเตะมาวอร์มให้เพิ่นมึงเลยเตะ ยางไปยางมาวอร์มมาดูยางยำ ย่ำไปย่ำมา เดี๋ยวเดินย่ำเดี๋ยวปิดฝาก่อน ให้เต้ตามสั่งเดินย่ำให้ดูครับ ประตูมันต้องเป็นอย่างเงี้ย มันต้องล็อกเอาน็อตใส่ ก็ธรรมดาครับ รถเนาะ ตามกาลเวลา ปรับปรุงแก้ไขได้ครับพวกนี้ เอาไปบิดฝาขางฟังท่านหน่อย ไอ้เต้ขับให้ดู ตัวเดิน น้ำมันครับตัวนี้ คันนั้นขายแล้วครับ SK 045 ตัวนั้นขายไปหนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวให้เต้ลองให้ดู เร็วแรงครับ ระบบน้ำมันไฮดรอลิกนี่โอเคเลยครับผม เดินย่ำเดินย่ำ เร่งอีกเร่งอีกเร่งขึ้นอีก สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังหารถอยู่ครับช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้า เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับในอีก 3-4 เดือนข้างหน้านะครับหาไว้ก่อนได้เปรียบครับ ถ้าเกิดเราไปวิ่งหาตอนนั้นก็น่าจะแพงครับรถ หาไปไว้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขครับตรงไหนรั่วซึมหรือว่าอุปกรณ์ตัวไหนชำรุดก็ค่อยๆเก็บเอาเพราะว่าราคามันไม่แรง ขายตามสภาพครับผม 580,000นะครับเอารถเทรลเลอร์มาใส่เอาเลยราคานี้ นะครับ ที่จริงเร่งได้อีกนะแต่ว่า นี่ครับ เดิน นี่ครับ เฮ้ยหลังคาเด้อ <laughs> เดินเดิน ก็เดินแรงครับไม่มีโหลดนะครับไม่มีโหลดแน่นอน เดินย้ำเตะเดินย้ำ เดินย้ำไปย้ำมา เดินดีเลี้ยวดีไม่มีโหลดครับ ทำงานดีทั้งวันครับคันนี้ มีรั่วซึมนะครับ ก็ รถอายุ30 ปี มีอยู่แล้วครับ ถ้าจะแห้งกริบเลยนี่คงจะปาฏิหาริย์แล้วครับรุ่นนี้ น้อยคันนะครับที่จะเก็บให้แห้งได้เลย ถ้าใครบอกว่ารถตัวเองนี่ แห้งกริบนี่ก็คงจะไม่ทำงานแล้วล่ะครับก็คงจะจอดแล้วแหละถ้ารุ่นมาร์คีนะ ถ้าจะไม่ให้ซึมเลยก็น่าจะเป็นคนที่เอาใจใส่รถมากมากเลย ทำงานกันยาวๆครับเก็บเงินกันเลยปีนี้น่าจะได้คืนครับ ถ้าเกิดซื้อตอนนี้ เก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวข้าวเสร็จก็ ลงงานเลย น่าจะได้อยู่ประมาณ 4-5 แสนครับ ตักสมมุติว่า ตักเที่ยวละ100 บาทครับ วันหนึ่งตีไปกลมๆเลยนะ ตีไปแบบเฉลี่ย ให้วันละ100 เที่ยวนะครับ ก็วันละ10,000น้ำมัน 3,500 ครับ อันนี้ถือว่าเยอะนะน้ำมัน 3,500 เอาตีเป็นน้ำมัน 3,000 นะน้ำมัน 3,000 ตักได้100 เที่ยวอ่ะ ค่าคนขับประมาณ700 บาท นอกนั้นก็กำไรครับ ลองตีไป1 ปี365 วัน นะครับ หักออกสัก90 วันเนาะ3 เดือน นะครับได้ไหม เต้บังหลังคาเด้อเต้ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ตีไปเลย ถ้าตักดินใส่รถ6 ล้อเนี่ย นะครับเอ้ยหลังคาดูดีๆด้วยหลังคา เสียวเว้ย ตีไปเลยนะครับเนี่ยคันเร่งมันหย่อนลง ดึงคันเร่งอีก คันเร่งมันเป็นแบบยางในดึงอ่ะ มันเป็นแบบยางในครับคันเร่งมัน ถ้าเร่งต่ำนะนี่รอบต่ำครับอันนี้ทำงานรอบต่ำนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 1,500 รอบครับตัวนี้ ถ้าจะให้ดีจริงๆก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 1,700 ครับ แต่ถ้าคนไม่ซีเรียสตักดินเร่งเท่านี้ก็พอดีนะประหยัดดี แต่รถมันก็จะ ก็เอาง่ายๆก็คือรถที่มันไม่มีไฟฟ้า มันเร็ว การ รุนแรงความเร็วขึ้นอยู่กับรอบเครื่องครับ ยิ่งรอบเครื่องแรงเท่าไหร่น้ำมันไหลเวียนอัดฉีดแรงเท่านั้นนะครับ ถ้ารอบต่ำก็ไปตามนั้นแหละครับ เหมือนปั่นจักรยานปั่นเร็วก็ไปเร็วครับปั่นช้าก็ ไปช้าครับ ทำว่ามันถีบจักรยานลงโน่น อันนั้นไม่ต้องปั่นเลย นะครับ นี่ครับทำงานก็ตามนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะตักดินให้ดูนะ เอ๊ะไปตักตรงไหนวะ เจ๊ลองยางไปจิ้มดินมังหันด้วยเจ๊ ยางเอาไปจิ้มดินหนารถน่ะ เลี่ยงสุดๆบ้าง บื้นเลย เออมันบ่ทันสุดหรอกท่านนั่นน่ะเนี่ยเร่งสุดมันน่ะ เนี่ยครับถ้าเร่งสุดสายไฟนะสายไฟ นี่ครับเร่งสุดมันก็จะมีเสียงสายพานครับ รถราคานี้อย่าไปซีเรียสครับ เก็บเงิน สัก10,000 20,000เอาไว้ปรับปรุงได้ครับ ยังไงก็ไม่ข้าม65ครับ เนี่ยมันก็ทำงานได้นะที่จริงนะ ไม่ใช่ว่ารถ เจ๊มองเก้ามันอยู่พี่เจ๊ ลองกดลงหนีบ้าง กดลงบางเจ้าบางกีบ้าง ดินแก่นๆเนี่ย นี่ครับ แรงนะครับไม่มีโหลดครับ พอเอาขึ้นเออ มันได้กับดักเจ้าของ ไม่มีโหลดครับผม เพราะว่ารถเทรลเลอร์มันต้องถอยมาแถวๆนี้ครับเดี๋ยวมันจะติดกับดักตัวเอง พอ พอแล้วพอแล้ว โอเคอยู่ดิ ถ้าตามที่ผมหาดูรถมาก็ ถ้าเร็วได้ขนาดนี้ราคานี้ก็ผมก็โอเคนะสภาพก็ดี แห้งปะเตะ แอร์มีอยู่นี่คือบ่เปิด แอร์กี แต่นี่แอร์เย็นจริงๆนะคันนี้นะไม่ใช่แอร์กี่นะแอร์เย็นอยู่นะ มาสัมผัสได้ครับมาดูได้ครับโทรมาหาผมได้ 085-585-9902 ครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ